สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นหมกหน่อไม้ใส่หมูจ้า มื้อนี้หน่อไม้ก็บ่ได้ไปซื้อมาจ้า เก็บเอาหลังบ้านจ้า หน่อไม้ เมียงหน่อก็มีสามหน่อติ
สามยอดจ้า
แต่ว่าแม่เอามาสองจ้า แต่ว่ามันใหญ่เติบเลยเนาะ ขนาดสองได้หลายปานนี้ นี่จ้า หมูซอยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สิมีเป็นตะไคร้กระเทียมซอยจ้า แล้วก็มีเป็นหอมแดง มันสิเป็น
ขาดบักพริกที่เรา
สับๆ จ้า แล้วก็เป็นผักอีตู่ให้ความหอมความแซ่บ แล้วก็ข้าวเบียร์คือขาดบ่ได้ พริกเลยมีแม่
ที่ท่านเอามาอยู่
พี่ก็สิมาตำกับข้าวเบียร์จ้า แล้วก็เป็นน้ำยานางจ้า ก่อนอื่นก็น้องเนยก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า จ้า คลิปมื้อนี้ก็ถืกใจกด เอ้ย ถืกใจกดไลค์บ่มีไง
มักกดไลค์
เออ มักกดไลค์ ถืกใจกดแชร์จ้า ช่วงนี้น้องเนยเป็นหวัดจ้า
บ่ได้ไปโรงเรียน
บ่สบาย อาการบ่ค่อยดีจ้า
ครูบ่ให้ไป
ว่าสิไปแล้วจ้า โรงเรียนมื้อนี้จ้า หรือว่าตำบักพริกจ้า พริกเป็นพริกแห้งจ้า พริกสดก็ใส่ได้จ้า แต่ว่าแม่เพิ่นใส่พริกแห้งจ้า ต่อไปก็ใส่ข้าวเบียร์ข้าวมาจ้า
โอ้ มาเยอะแท้
อาจจะเฮ็ดหลายบ่มีแม่เฮ็ด
ใส่หลายแซ่บหลาย
เดี๋ยวแม่
ว่าใส่เกินหลายก็บ่ดี อ้าว พอ แม่ทันหนึ่ง
ยังเขามาเขานะจ้า มาเขากิน แต่ว่าบ่ได้มาหลายจ้า เอามีแบบ แล้วก็มาตำใส่กับ เขาเรียกข้าวเบียร์ข้าวมาจ้า จ้า เอาต่อเลยจ้า แม่ว่าแม่สิไปโรงเรียนว่าซั่น แต่ว่าบ่ไหวจ้า ให้แม่ว่าแม่พาไปหาหมอดอกว่าซั่น เป็นได้ประมาณ 3 มื้อ 4 มื้อแล้วจ้า น้องเนย <laughs> เอา
เอา ติดกัน
น้องเนยไปหาหมอจ้า มื้อเช้านี้หมอว่าเป็นข้ออักเสบจ้า ก็เลยกินยา อุ้ย
หกอัน
เออ
หกอัน
หกซองเอาโลด
หกซองเอาโลด
กินบ่เนาะทางนี้ กินเบิดบ่เนาะยา ได้แล้วครับ จ้า ต่อไปก็ใส่
ใส่เบิดเลย
ตะไคร้ แล้วก็เป็นกระเทียม
หอมเลย
เสียงมื้อนี้ยังน่าสิเป็นใหญ่ๆ แน่จ้า ก็สิ <laughs> อยากหัวเสียงเจ้าของ <laughs> อืดๆ อยู่จ้า เป็นว่าเนยบ่สบายจ้า เนยบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้เลยมาถ่ายคลิปให้คนเบิ่งจ้า ทั้งมันเป็นเมนูเบาๆ จ้า กินอุ่นท้องแซ่บๆ เมนูอีสานบ้านเฮาเลยจ้านี่ หมกหน่อไม้ใส่หมูจ้า หน่อไม้ โอ้ย
เดี๋ยวเด้อ เก็บคนขึ้นก่อน
หลังบ้านเลย ก็นั่นแหละ
บ่ได้ให้แหลกคักดอกเพราะมัน
มันหอมมันเข้ากันจ้า แต่กระเทียมแตกเลยแม่ยิด แม่อีหยังก็มีที่บอกหลายแม่จะว่ากินแล้วมันแบบชุ่มคอ บักนาวกับเกลือ
แม่น
จ้า วันนี้ก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะจ้าเมื่อคืนนี้อยู่ได้อยู่บักนาวกับเกลือจ้าแต่ว่า
มันก็บ่เซาคือเก่า
ยามมื้อเช้ามาบ่ไหวจ้าก็เลยไปหาหมอ
มันอักเสบแล้วจ้ะ
ไปตั้งแต่โมงก็ไม่เฮ็ด
เจ็บคอ2 โมง
กลับ
ครึ่งบ่
เที่ยงจ้ากลับฮอดเรือนคือเที่ยงกักเลยซื้อมากินมาเฮ็ดคลิปเลยจ้าไม่ก็
คนอังเนาะ
พักคราวหนึ่งจ้าแล้วก็มาเฮ็ดคลิปเลย ถือว่ามื้อนี้พักจ้ามื้อก็สิไปโรงเรียนคือเก่า คลิปนี้ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดลงจ้าเพราะว่า สิใกล้สิปิดเทอมแล้วจ้าบ่เกินเดือนนี้เดือนหน้าก็เลยต้องเคลียร์งานจ้า แล้วก็ทั้ง บ่สบายแหน่ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดจ้า แล้วมื้อนี้ก็เลยแบบว่าบ่ได้ไปจั่งใดก็เป็นวัน หยุดลาครูแล้วไปหาหมอแล้วก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งเลยจ้า ช่วงสงกรานต์ปีใหม่แล้วบัดนี้เนาะแม่นบ่ยะเอ้ยปีใหม่แล้วสงกรานต์
ลงเลย หมูลงเลย
จ้า ต่อไปก็เอาหมูลงเลย แม่ใบตองเนี่ยยังบ่เตรียม
เดี๋ยวเอานี่เข้ากันก่อน
แล้วก็เอาเครื่องเทศลงเลย สงกรานต์มีแนวออกทริปไปอยู่แม่จะว่าสิอยู่เรือน
โอ้ยไปไสบ่ได้ดอกแดดปานนี้
ว่าพื้นน้ำนี่
น้ำก็บ่ค่อยไหล
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว จักปีนึงมีแม่น้ำบ่ค่อยออก
โอ้ตลอดอะจ้าช่วงหน้าแล้ง
บ่แม่นสงกรานต์มาปึ๊บนี่ยังเป็นหยังก็บ่ฮู้น้ำเริ่มแล้วจ้า
บ่พอใช้
สิบ่มีอาบบ่มีใช้แล้วจ้า
ลงไปเลยน้ำยานาง
จ้าไปก็เทน้ำยานางลงนอกจากว่าสิไปแบบพู้นเนาะ นอกพื้นที่มีถ่ายคลิป สงกรานต์ จ้าต่อไปก็ปรุงด้วยน้ำปลาร้าผงเอ้ยผงชูรสใส่บ่มีอะไรมีนู่น
ใส่ตัวลง ใส่ผงชูรสปลาแดกรสดีพร้อมแล้ว
ใส่อยู่ซั่นน่ะ จ้าต่อไปก็ใส่น้ำปลาร้าผงชูรสรสดี ครบเลย บุ้ยงามคัก
ใส่อีกอยู่เด้ จังนัวค่ะ
ต้มเอาแม่นี่
แม่น
โอ้ลืมเนาะมีใบอันนั้นมันนั่นอยู่ข้างบ้านแล้วก็ปีจักกล่องแม่นี่ จักกระปุกอันนั้น
กล่องหนึ่งคันต้มเต็มละต้มหลายก็ใส่สองอันนี้ต้มบ่หลาย
อืม จ้าคุยกันโดนๆได้จ้าอยู่กันยาวๆ เพราะว่าตอนมันก็ไป หมกจ้าหมกแล้วก็ไปนึ่งแล้วก็กินเลยจ้ามันเลยบ่มีหยังหลายก็เลยแบบคุยโดนๆจ้าตอนนี้ เพิ่นก็ใส่ ผงชูรสรสดีไปบ่มีแม่
ดีใส่แล้ว
ถ้าแต่เว้าได้ทางนี้ จ้า ขนาดเป็นหวัดนะมีดแม่ เว้าดูว่าซั่น น้องฟางก็บ่ได้อยู่ใกล้อยู่ไกลแล้วจ้านี่นั่งข้างน้องเนยอยู่นี่เบิ่งว่าวิธีการเฮ็ดว่าซั่น เบิ่งว่าเนยเฮ็ดจั่งใด เพิ่นอาจสิเฮ็ดตามจ้าแล้วมีบ่อยู่
<laughs>
<laughs> เล่นละจ้าบัดทีนี้
ต่อผงชูรสข้าวคั่ว เบิดซุอย่างเลยค้างเที่ยเผลอ <laughs> กินบักม่วงได้เลย
เบิ่งไว้เฮ็ดตามบัดทีนี้ อี ผงชูรสกลับมาเทียๆ บ่เหลือเพิ่นจ้า ว่าสิใส่ตำบักหุ่ง
ผงชูรส น้ำปลา ข้าวคั่ว
น้องฟางอยากเป็นเชฟจ้ะ เฮ็ดอยู่เฮือน
นัวคักปานใด แต่ว่านัวปานใดก็ใส่น้ำปลาให้มันก็
ใส่โลด
ครบสูตร
เผ็ดบ่ล่ะแม่
บ่เผ็ดเด้อลูก พอดี
พอดีเนาะ
ผัก
เอาอีตู่ใส่พร้อมกันเลยบ่
แม่น
ปกติจะมีว่าใส่หลัง ใส่หลัง โอ้ นี่มันหมกเนาะ
แม่น
จ้า หอม
ผักหอมบัวบ่ใส่ดอก
บ่ใส่ก็ได้
เพราะว่าใส่หัวหอมไปแล้ว
จ้า ต่อไปกะขั้นตอนหมกกันเลย จ้า ต่อไปกะหมกกันเลย หมกก็แย่แล้วมีแม่ กินจุใจนะ เตาหมก เตาหมก
โอ้ เนื้อหมูเยอะแยะเลย
เฮ็ดเป็นสดบ่แม่เย็ด <laughs> นี่แหละ เอาแม่สิหกจั่งใดนี่
สิหกจั่งซี้แหละ
หมก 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 หกว่าซั่นเพิ่นว่า หกก็คืออันนั้นเด้ แม่เย็ดแม่
ยากแล้ว
หลายเด้ หก หกก็คือสกปรกรกรังนะแม่ บุ้ย นี่คือวิธีการหมกของแม่เย็ดจ้ะ สูตรของแม่เย็ดคือ มีอะ ยังก็มีแม่ห่อกลางแม่ บ่ให้มันหลุด บ่ให้มันขาดบ่แม่ อันตัวนี้แม่
เออ ให้มันขาดง่าย
อุ้ย จ้า ไอเดียเบิ่งจักหมกสองหมกจ้า ก็ไปนึ่งกันเลย
ใบตองบ่อ่อนคัก บ่แตก บ่แซ่บปานใดเด้ ต้องให้น้ำมันอยู่ในนี้
แม่สอบถามเรื่องร้านแหน่ แม่เย็ดบัดทีนี้ ขายดีแม่ช่วงนี้
บ่ปานใดจ้า เอ้า
อันใดขายดีสุด
น้ำแข็งใสจ้า ถ้วยละ 10 บาท
ฮ้อนๆ เนาะ
เอ้า มันแตกเลยนี่เนย บ่แซ่บเลย บ่ได้ บ่ได้
แตกบ่แม่
แม่น
เอาไว้ เอาไว้
เดี๋ยวน้ำมันไหลออกเบิด บ่แซ่บ <coughs> แสดงว่าใบตองบ่เหี่ยว
ช่วงนี้ติแม่เย็ด น้ำแข็งใสขายดีสุดติแม่
แม่น ดีสุด แต่ว่าบ่พอ 10 แก้วเด้ต่อมื้อ
สงกรานต์เนาะ
มีลูกค้าประจำสาม
สงกรานต์น่ะสิหลายแล้วแม่เนาะ
แม่น
ลูกค้า มันฮ้อนจังซี่ ก็บ่ตกเลยเนาะฝน มื้อนี้ฮ้อนแฮงจ้า แดด อุ้ย เสื้อเพิ่นแม่คือเข้ากับอัน ตีมือยามีแม่
พาน้องเนยไปหาหมอมามื้อนี้ก็เลยได้ใส่
อุ้ย กล้องอับอะ บ่ค่อยเห็น อับแสง จ้า เสียมานี่จ้า นี่ก็สิตัดไปตอน แม่ ให้เฮ็ดตอนนึ่งบ่มีแม่ หรือว่านึ่งแล้ว
บ่ เอาตอนสุกเลยจ้า จ้า จั่งสิได้กินดนๆ
ของนี่ก็สิตัดไปตอนสุกเลยเด้อจ้า ก็สิบอกหมกพร้อมแล้วว่าได้จักหมก แม่จ้า มากินกันจ้าบัดทีนี้
สวัสดีแล้วจ้า กินหมกหน่อไม้นำกัน
จ้า เพราะว่าตอนกินแล้ว
โอ้โห เขาเลย
เอิ้นแบบมีแม่
หน้าฮ้อนแล้วแมงวันหลาย
จ้า แต่จักหมกมีดแม่
ได้ 10 หมกพอดีเลย
บ่คือตอบไวทันใจแท้
นับไว้แล้วเนาะ
จ้า
มันฮ้อนอยู่เลย
ให้กินจักคำสองคำจ้า มันวางเนยฟ้าวเลยจ้า คือว่าตอนเฮ็ดคือ 9 นาทีอะจ้า กินจักนาที 2 นาที เขาไม่ใหญ่ได้ฟังสั่นละ จังสิอ้วนยังใหญ่แน่
แซ่บ
มีดกับใหญ่ไปก่อนเลยเด้ น้ำหนัก เขาได้มีดมื้อนี้ไปสั่งโรงพยาบาล
63
แพ้ละตอนน่ะ เออ
เฮ้ย
เออ บ่บอก เฮ้ย กายแม่ไปสองจ้าเนย อ้วนเลยวะ อีแม่แค่ แม่สีเขายังก็มีแม่
เกือบถึง 64 63 กว่าๆ
อันนี้ก็สิประมาณว่า 65 จ้ะ น้ำหนักเนยบ่เกินนี้อยู่แล้ว
น้ำหนักน้องเนยไข้ไปสองสามมื้อเด้
เป็นน้องเนยไข้ช่วงบุญจ้ะ ย่างเก็บเงิน ย่างเอาบุญนำพระเจ้าจ้ะ แล้วก็กลับไปคราวเดียว แต่ว่ากลับมาเป็นจังคิมหิมจ้ะ แล้วก็ไอไข้ไว้เพื่อคุณเลย ยังฟังเป็นอิ่มแท้
อิ่มแล้วบ่
ยกมือไวแท้
ขากล้องมาใส่ลูกก็ได้ไปจับ
โอ้ ขากล้อง <laughs> นี่ก็ลืมจ้ะ อ้ายมันเอาไปถ่ายคลิปจ้ะกับหมู่เพิ่น เพิ่นก็บ่ได้บอกไว้ว่าอ้ายเอาขากล้องไปเด้ว่าซั่น น้องเนยสิมาถ่ายอีหลี หาขากล้องบ่พ้อจ้ะ ก็เลยจับเอาเลยจ้ะ เนยเลยเป็นผู้จับให้แม่กับน้องฟางผู้กิน โบ้ย กินเร็วแท้แม่ สิเบิดหมกหนึ่งล่ะ เพราะว่ามันเป็นทางอับจ้ะ อับแสงหน่อยกะบ่ว่ากันจ้ะ ช่วงรถกายไปกายมาเนาะแม่เนาะ รู้สึกว่าหูเริ่มดับแล้วตอนนี้ บ่ค่อยได้ยินเสียงหยังละ ฝืดๆ ไปละ ไอจนเจ็บคอเป็นเลือด
คือคำใหญ่เลย
จ้ะ มาคำสุดท้าย ให้แม่กินจ้ะ ใกล้ๆ โฟกัสมากับแม่
น่ะ ตอนมาใหม่เนาะ ป้า สองคนกินเบิดหมกเลย เนี่ย อะไรก็ได้มันฮ้อน
เป่ากันเด้อล่ะ มีเย็ดลวกเด้อน่ะ โอ้ น้องฟ้าก็กินอ่างเป็น จ้า สำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรละจ้า เนยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้า เจอคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ให้แม่เพิ่นกินเบิดก่อนจ้า มิด บ๊ายบาย อุ้ย เพิ่นบอกว่าบ๊ายบายแหม เอา คือบอกง่ายแท้ บ๊ายบายจ้า